น้องฝ้ายน้องฝ้ายเดินไปเลย เดี๋ยวเพื่อนจะเก็บ ลูกมัมเมอรี่ ใบหม่อน พี่ออน จะเก็บเลย พี่ออน จะกระตุกเลย พอละ น้องฝ้ายน้องฝ้ายเดินไปเลย
รีบไปไหนคะพี่ออน
น้องฝ้ายเดินเข้าบ้านไปแล้ว ต้นใบลูกหม่อน พี่ออนเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่พี่ออนเอามาปักเป็นเสาหลักอยู่โคนต้น โคนอยู่ตรงนี้ ข้างกระถางอ่างบัว โคนอยู่ตรงนี้
เก็บเสร็จแล้วค่ะพี่ออน เก็บเสร็จแล้วน้องฝ้าย
ลูกสีดำจะหวาน ลูกสีดำที่เป็นสีดำแก่ๆแบบนี้ก็หวานแล้ว อยู่ตรงนู้นแล้วสามสี่อัน พี่ออนมาปักไว้แล้วมันก็ โตเดี๋ยวพี่ออนจะเก็บ สูงมากเลยสูงกว่าท้าสายไฟเลยขึ้นสูงเสียดฟ้าไปนู่นน่ะ มีนกบินอยู่ ด้วยเนี่ยข้างบนข้างบนนู่นมีแต่ลูกนั้นเลยจะโดนสายไฟ เดี๋ยวพี่ออนจะเก็บ เดี๋ยวพี่ออนจะเก็บเลย เก็บหมดนี่เลย เดี๋ยวพี่ออน เดี๋ยวพี่ออนเก็บก่อน